สรุปผลการดำเนินการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลระดับจังหวัดจังหวัดกระบี่ หนึ่ง กรมการปกครองแจ้งว่ากระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ทับสองห้าหกหนึ่ง ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลโดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้อำนวยการสำนักบริหารปกครองท้องที่เป็นเลขานุการ สอง กรมการปกครองแจ้งว่ากระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำหนดและปรับปรุงเขตการปกครองของทางจังหวัดทางทะเลระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานครตามคำสั่งคณะกรรมการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลที่ สองทับสองห้าหกหนึ่ง ลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหนึ่ง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและจ่าจังหวัดเป็นเลขานุการและจังหวัดได้มีหนังสือแจ้งให้คณะอนุกรรมการระดับจังหวัดทราบแล้วตามหนังสือจังหวัดกระบี่ที่กบศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดจุดหนึ่งทับวสามเก้าเก้าสามลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม กรมการปกครองได้มีหนังสือเชิญคณะกรรมการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมราชสีห์ชั้นสอง ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้มอบหมายให้นายนันทวัฒน์เจริญวันปลัดจังหวัดกระบี่เข้าประชุมโดยคณะกรรมการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลมีมติมอบหมายให้กรมอุทกศาสตร์ดำเนินการจัดทำร่างแผนที่โดยยึดประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการกำหนดเขตตำบลในท้องที่อำเภอจังหวัดในพื้นที่เกี่ยวข้องเป็นข้อมูลหลักในการจัดทำเขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลระหว่างจังหวัดกระบี่กับจังหวัดพังงาโดยให้เกาะห้องอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดกระบี่ สี่ จังหวัดกระบี่ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงรายคู่จังหวัดระหว่างจังหวัดกระบี่กับจังหวัดพังงาตามมติที่ประชุมคณะกรรมการกำหนดและปรับปรุงพื้นที่เขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้เกาะห้องอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดกระบี่ตามหนังสือจังหวัดกระบี่ด่วนที่สุดที่กบศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดจุดหนึ่งทับหนึ่งสอ ห้าหนึ่งเก้า ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า จังหวัดพังงาแจ้งว่าตามที่จังหวัดกระบี่ส่งบันทึกข้อตกลงรายคู่จังหวัดระหว่างจังหวัดกระบี่กับจังหวัดพังงาตามมติที่ประชุมที่ให้ยึดประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการกำหนดเขตตำบลในท้องที่อำเภอจังหวัดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเป็นข้อมูลหลักในการจัดทำเขตการปกครองของจังหวัดทางทะเลระหว่างจังหวัดกระบี่กับจังหวัดพังงาโดยให้เกาะห้องอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดกระบี่ยังไม่ถูกต้องและขัดแย้งกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ซึ่งขณะนี้จังหวัดพังงาอยู่ระหว่างดำเนินการของแก้ไขประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องกำหนดเขตตำบลในท้องที่อำเภอจังหวัดตามหนังสือจังหวัดพังงาด่วนที่สุดที่พง ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดจุดหนึ่งทับห้าสามศูนย์ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก จังหวัดพังงาได้มีหนังสือเชิญจังหวัดกระบี่ร่วมประชุมเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลากลางจังหวัดพังงาสรุปผลการประชุมที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง ตัวแทนจังหวัดพังงาใช้ทะเบียนเกาะและแนวเขตร่องน้ำลึกมาแสดง สอง ตัวแทนจังหวัดกระบี่ใช้หลักฐานแผนที่แนวเขตการปกครองต่างๆมาแสดงว่าเกาะห้องอยู่ในเขตปกครองของจังหวัดกระบี่ สาม ตัวแทนปกครองเสนอให้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหาแนวเขตขึ้น เจ็ด กระทรวงมหาดไทยได้แต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาหาข้อยุติแนวเขตการปกครองระหว่างจังหวัดพังงาและกระบี่ ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ตำบลเขาทอง อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ คำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งหกเจ็ดสองทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ โดยมีปลัดจังหวัดพังงา ปลัดจังหวัดกระบี่ เป็นประธานคณะทำงานร่วม และจ่าจังหวัดพังงา จ่าจังหวัดกระบี่ เป็นคณะทำงานและเลขานุการร่วม แปด จังหวัดกระบี่ได้มีหนังสือเชิญจังหวัดพังงาเข้าร่วมประชุมเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มติที่ประชุมให้แต่ละจังหวัดรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องส่งให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้พิจารณาต่อไป เก้า จังหวัดกระบี่ได้รวบรวมพยานหลักฐานเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยยืนยันว่าเกาะห้องอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดกระบี่ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยพิจารณาต่อไป